ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມາພົບກັບບ່າວຊິນຈຳປາສັກອີກແລ້ວ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາເວົ້າກ່ຽວກັບສິນຄ້າລາວທີ່ຜະລິດເອງ ຂອງຄົນລາວທີ່ຜະລິດເອງนะครับ มีอะไรบ้างครับ หนึ่ง ชานมเย็น ชานมเย็นนะครับ สอง แฟบ แฟบก็คือผงซักฟอกนะครับ กาจำปา สาม ก็คือหมี่แห้ง NOC สี่ เกลือไอโอดีน ห้า กาเฟสีหนุ หก งาดำ งาขาว เจ็ด ก๊วนส้มพอดีที่คนลาวผลิตเองนะครับ และก็แปด หนังกรอบนะครับ หมูกรอบนั่นเองนะครับ มีหมูกรอบ และก็มีข้าวปุ้นแห้งนะครับ เฝอแซ่บ มีเฝอแซ่บของคนลาวที่ทำเอง แล้วก็มีชา แล้วก็มีพริกไทยดำนะครับ ที่คนลาวผลิตเอง แล้วก็หมากเผ็ดผงก็คือพริกขั่วนะครับ แล้วก็มีก๊วนอบแห้ง มีปลาร้า ปลาแดก แล้วก็มีน้ำตาลนะครับ น้ำตาล แล้วก็มีแฟบก็คือผงซักฟอก แล้วก็มีผงชูรส แป้งนัวครับ ນີ້ແມ່ນເຄື່ອງບໍລິໂພກนะครับ ที่คนลาวผลิตเอง และจำหน่ายในประเทศลาวนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของคนลาวผลิตเองและจำหน่ายเอง ประเทศลาวก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับ แล้วต่อไปประเทศลาวเรายังจะผลิตอะไรอีกมากมาย แต่ตอนนี้นะครับที่ได้ข้อมูลมาก็เป็นสินค้าของคนลาวล้วนๆ นะครับทุกคน สนับสนุนสินค้าลาวด้วยนะครับ มีเยอะมาก สุดท้ายนี้ขอบคุณนะครับ และก็ขอบใจแฟนคลับ บ่ว่าจะเป็นประเทศไทย ประเทศลาว ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ กดซับสไครบ์ คอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้ບ່າວຊິນຈຳປາສັກ. ขอบคุณครับ.